ครับตัวนี้เป็นชุดควบคุมไฟนะครับ ควบคุมเปิดปิด เป็นแผงฟิวส์ แล้วก็สวิตช์รีเลย์นะครับ ของยี่ห้อ Whelen นะครับ จากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ตัวนี้ผลิตในปี 2015 นะครับ 8 Button Control Head นะครับ ตัวนี้ เป็นสวิตช์ ควบคุมการเปิดปิดไฟ และสามารถ สั่งการควบคุมกล่องเสียง ได้ด้วยนะครับ เช่น Euro 1 นะครับ Federal Signal Unitro นะครับ Alpha SL Beta 112R นะครับ สามารถ ใช้ตัวนี้เป็นตัว control ได้สำหรับท่านที่ ต้องการหน้าคลุมสวยๆของยี่ห้อ Whelen นะครับ ตัวหน้าคลุมมีปั๊มนูนตรงกลางนะครับ เป็นยี่ห้อเลย Whelen นะครับ ขนาดเท่ากับ Whelen M4 นะครับ ตัวหน้าคมตัว control head มันนะครับ ตัวนี้สามารถ สั่งควบคุมได้ทั้งแบบเปิดปิดและแบบ momentary หรือกดติดปล่อยดับนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปเปิดปิดปกติได้ หรือเราจะเหลือเฉพาะบางสวิตช์ไว้เพื่อปรับ step ก็สามารถทำได้โดย สามารถเลือกได้ทุกปุ่มนะครับ ว่าต้องการให้สวิตช์ไหนเป็นเปิดปิดและสวิตช์ไหนเป็นแบบ กดติดปล่อยดับนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะต่อสายให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ ต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะต่อวุ่นวายนิดนึงนะครับ อันนี้จะต่อให้ดูการทำงานของมันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว control นะครับเป็นหน้าแยกไฟหรี่สามารถแยกเปิดปิดได้นะครับ เอาไปพ่วงกับ ไฟหรี่รถเราเดิมเลยก็ได้ เมื่อเราเปิดไฟหรี่รถลง เข้าใต้ห้าง หรือตอนหัวค่ำมันเริ่มมืดเราเปิดไฟหรี่รถไฟหรี่ตัวนี้ก็ติดด้วยนะครับ ไฟหรี่ไม่มีผลต่อการเปิดปิดกล่องนะครับ สวิตช์ตัวนี้ ตัวปลั๊กตัวนี้นะครับ จะประกอบไปด้วย 3 เส้นก็คือ เส้นที่ 1 เป็น backlight หรือว่าไฟหรี่นะครับ เส้นที่ 2 เป็นไฟลบนะครับ เอาไว้เลี้ยงกล่องเฉยๆนะครับ เลี้ยงรีเลย์เลี้ยงสัญญาณ ไฟโชว์ต่างๆนะครับ แล้วก็ สวิตช์ที่ 3 เป็น สายติ๊กสำหรับเปิดนะครับก็คือตัวนี้ มันจะต้องมีสวิตช์ควบคุมอีกตัวหนึ่งหรือไม่มีก็ได้ก็แล้วแต่เราจะ ติดตั้งเอานะครับ แต่แนะนำให้มีนะครับมีสวิตช์อีกหนึ่งตัว เพื่อกันการเราเผลอไปโดนหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใส่สวิตช์ธรรมดาตัวเล็กๆก็ได้เพราะมันเป็นแค่ สายติ๊กเปิดสั่งการเท่านั้นนะครับไม่ได้กินกระแสอะไรมากนะครับ ต่อไปก็จะให้ดู นะครับการทำงานของมัน สั่งเปิดสวิตช์ที่1ไฟสีส้มติดแปลว่ามันจ่ายไฟออกมานะครับ2 3 4 5 6 7 8นะครับประมาณนี้นะครับ เมื่อฟิวส์ขาด ผมปลดฟิวส์ออกเปรียบเสมือนฟิวส์ขาดนะครับ เราเปิด ไฟจะกระพริบไฟสีส้มจะไม่ติดนะครับคือไฟไม่ถูกจ่ายออกมา กระพริบเตือนแบบนี้แสดงว่าฟิวส์ขาดนะครับ เมื่อเราใส่ฟิวส์เข้าไป ไฟสีส้มติด ไฟสัญญาณสัญลักษณ์ การทำงานของสวิตช์ติด แปลว่า ระบบใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวใดตัวหนึ่งฟิวส์ขาด สวิตช์ที่3ฟิวส์ขาด จะขึ้นกระพริบเป็นสัญญาณแจ้งเตือนให้ทราบนะครับว่า ฟิวส์ขาดโดยเราไม่ต้องไปไล่ดูว่าฟิวส์ตัวไหนขาดนะครับ แล้วก็วิธีการตั้ง ปรับ ว่าจะให้สวิตช์ไหน เป็น กดติดปล่อยดับสวิตช์ไหนเป็น กดเปิดกดปิดนะครับ เดี๋ยวจะมาดู สวิตช์ DIF ที่ตัวกล่องนะครับ ที่ตัวกล่อง จะมีสวิตช์ DIF นะครับเพื่อ DIF ว่าจะให้ตัวไหนเป็นเปิดปิดและตัวไหนเป็นกดติดปล่อยดับนะครับ เมื่อเราต้องการให้ตัวไหนเป็นกดติดปล่อยดับเราก็ DIF ตัวนี้ลงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นเลขคู่แล้วกันนะครับ2 4 6 แล้วก็8นะครับ2 4 6 8สวิตช์ที่2ที่4ที่6และที่8จะเป็นสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับส่วน1 3 5 7เป็นเปิดปิดธรรมดา นะครับเดี๋ยวผมจะ ต่อสายให้ดูอีกทีนึงนะครับว่ามันจะเป็นแบบที่ผมบอกหรือเปล่า มาชมกันต่อนะครับ1 3 5 7เป็นกดเปิดกดปิด1 3 5เดี๋ยวนะ1 3 5 7เป็นกดเปิดกดปิด2 4 6 8เป็นกดติดปล่อยดับ เป็นไปตามที่ผมบอกไว้ไหมครับ ผมตั้ง 1357 เป็นเปิดปิด 2468 เป็นกดติดปล่อยดับสำหรับปรับสเต็ปหรือเอาไปคุมกล่องเสียงก็สามารถทำได้เหมือนเช่นกันนะครับ 1 เปิดปิด 2 กดติดปล่อยดับ 3 เปิดปิด 4 กดติดปล่อยดับ 5 เปิดปิด 6 กดติดปล่อยดับ 7 เปิดปิด แล้วก็ 8 สำหรับกดติดปล่อยดับ ครับผม ตัวนี้ สามารถควบคุม กระแสได้มากที่สุดก็คือ 70 แอมป์นะครับ 70 แอมป์แม็กตามคู่มือของ กล่องตัวนี้นะครับ แจ้งไว้ว่า 70 แอมป์ได้มากที่สุดที่ กล่องจะสามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องปี 2015 ปลั๊กมีให้หมดนะครับ มีให้ทุกช่องนะครับ ปลั๊กพวกนี้ ถ้าท่านใดสนใจก็ผมจะเข้าให้ใหม่ทุกตัวเลยนะครับ จะเข้าสายสีแดงเบอร์ AWG 18 ให้นะครับ ใหญ่กว่านี้เบอร์หนึ่งนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ ทุกช่องทั้งหมด 8 output ผมจะต่อให้ใหม่หมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับ มีแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ได้ดูได้ทำใต้ YouTube นะครับ ใต้โพสต์นี้นะครับ